อ่ะเอาเลยนะ
สักครู่ค่ะ
เอาเลยนะ
ครับ
เห็นผลเลือกตั้งเริ่มชัดขึ้นเนี่ย
เรา
มันสะท้อนอะไรบ้าง
สะท้อนภาพยังไงบ้างไหมคะกับคะแนนที่เราได้รับในเบื้องต้นเนี่ยค่ะเท่าที่พอจะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคะแนนนะครับที่ไว้วางใจเลือก พรรคประชารัฐ เบอร์ 7มาดามหลีนะครับขอบคุณ นะครับทุกคะแนนนะครับและขอบคุณ ที่มาลงคะแนนนะ ก็ เราก็รู้สึก ก็ยอมรับนะผลของการตัดสินใจของประชาชนนะครับ
อย่างนี้เราต้องทบทวนหรือว่ามาคิดใหม่ไหมคะว่าสิ่งที่เราดำเนินการไปเนี่ยมันเป็นจุดบอดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องกลับมาทบทวนนะทบทวนแล้วก็ทำดีที่สุดแล้วนะ ทำดีที่สุดทุกมิตินะ ตามแบบแผนที่ควรจะทำสิ่งที่ควรจะทำเราทำหมดแล้วนะ
คิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรคะทำไมถึงแพ้ไม่เห็นฝุ่นขนาดนี้คะ
ก็แค่อยู่ที่การตัดสินใจของประชาชนนะครับ
คุณสิระมาดามหลีถือว่าเกินความคาดหมายครับไหมครับผลคะแนนที่ออกมาณขณะนี้ครับ
ก็ เกินหรือไม่เนี่ย เราว่าเราพร้อมที่สุดแล้วล่ะนะแต่ผลออกมาอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับนะ
คิดว่าปัจจัยของพรรคพลังประชารัฐหรือว่าตัวพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมีผลต่อคะแนนที่เราได้อย่างนี้ด้วยไหมคะ
ตรงนี้ต้องมาหาข้อสรุปนะวันนี้แต่ไปดูบทสรุปไม่ได้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับ
คุยกับบิ๊กป้อมยังคะโทรมายังคะ
ก็ โทรมาแล้วครับ
ว่า
ก็ ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่นะครับ
มัน คะแนนครั้งนี้มันส่งผลเห็นได้ชัดไหมคะว่า ประยุทธ์ขายไม่ได้แล้วอะค่ะ
คือ ตรงเนี้ย วันนี้สรุปไม่ได้เลยนะท่านประธานเนาะสรุปไม่ได้เลยว่า เหตุเกิด การตัดสินใจของประชาชนเนี่ยออกมาแนวนี้นะครับขอให้หาสาเหตุก่อนนะครับ
อย่างที่ท่านหัวหน้าคะบอกว่าไม่เป็นไรว่ากันใหม่นี่หมายความว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนี่จะลงอีกครั้งไหมคะ
ก็ยังต้องทบทวนนะต้องทบทวนนะมันไม่เกิดเร็วๆนี้หรอกครับ
หลังจากนี้ยังไงต่อดีคะ
ก็พักผ่อน นะ พักผ่อนก็ไปหา จุดบกพร่อง นะแล้วทำไมประชาชนถึง ตัดสินใจมาแนวนี้นะครับ
ไม่ท้อใช่ไหมคะ
นะ
ไม่ท้อใช่ไหมคะ
ผมไม่มีอะไรที่จะ เสียใจนะ ก็ได้ทำดีที่สุดแล้วนะ ก็ถือว่าขอบคุณ
จะได้วิเคราะห์เห็นไหมคะว่าเขามีจุดเด่นอะไรอะคะที่เราจะต้องปรับในการทำงานครั้งต่อไป
ก็วันนี้ยังทำอะไรไม่ได้เลยเราต้องมาเอาทีมงาน นะทีมงานแล้วก็เข้าไปคุยกับกรรมการบริหารพรรคนะครับอยู่ที่ท่านประธาน ท่านจักรพันธ์ด้วยนะครับก็ต้องไปดูว่า เราความต้องการของประชาชนนะครับการตัดสินใจ ของประชาชนออกมาแบบนี้จะ ก็เป็น บท เอาไปวิเคราะห์กันนะ
อนาคตของคุณสิระแล้วก็มาดามหลีจะเป็นยังไงต่อในเส้นทางการเมืองหลังจากนี้ จะยังคงอยู่กับพลังประชารัฐนะหรือว่า
อนาคต เรายังไม่ตัดสินใจอะไรเลยนะก็ ยังไม่ตัดสินใจอะไรเลยแต่ว่าเราก็อยู่สบาย นะเราดำรงชีวิตปกติได้เราไม่ได้ว่า ไม่ได้เป็นผู้แทนตอบนะแล้วก็เราจะต้องเกิดทำให้ชีวิตเราแย่ลงนะชีวิตเราก็ดีขึ้นดี อยู่แล้วดี อยู่แล้วมีความสุขอยู่ตรงไหนก็มีความสุขนะ
มาดามหลีอยากจะกล่าวอะไรถึงประชาชนที่สนับสนุนเราไหมคะยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะทุกคะแนนเสียงที่ลงให้นะคะที่ผ่านมา ก็มีความสุขนะคะที่ได้ ดูแลประชาชนนะคะค่ะก็คิดว่าไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจนะคะในสิ่งที่ทุ่มเททำลงไปให้ประชาชนค่ะ
ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วจะยังเดินหน้าดูแลประชาชนแล้วก็นโยบายที่เราลงพื้นที่กับชุมชนไปต่อนะคะตอน
ค่ะก็เดี๋ยวต้องทบทวนดูนะคะว่า ประชาชนต้องการอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าค่ะ
มีแขวงไหนหรือหน่วยที่ติดใจไหมคะว่าเอ้ยเรามั่นใจมากเลยว่าน่าจะได้แต่ทำไมถึงไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่เห็นผลคะแนนที่แน่ชัดนะคะเลยยังตอบไม่ได้ค่ะเพราะเรายังไม่ได้ไล่ดูทุกหน่วยนะคะตอนนี้เห็นแต่ทราบผลคะแนนรวมเฉยๆ
อยากฝากบอกอะไรผู้ชนะบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ดีใจกับผู้ชนะด้วยนะคะก็ขอให้ ทุ่มเทดูแลประชาชนด้วยนะคะก็ขอฝากประชาชนในเขตหลักสี่จตุจักรด้วยค่ะ
หลังจากนี้ยังจะคงทำหน้าที่อย่างที่เคยพูดไหมว่าองค์เป็นองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ต่อไปครับ
ตั้งแต่พรุ่งนี้คงต้องคุยกับท่านประธาน ภาคกทมคุยกับผู้บริหารนะตอนนี้ตอบอะไรไม่ได้เลยนะ เพียงแต่ว่าบอกชีวิตเราไม่มีอะไร ที่จะทำลายความสุขเราได้นะ ก็คุยกับท่านประธานนะ ท่านประธาน
ก็ ในนามของสสกทมพรรคพลังประชารัฐทุกคนนะครับ เราก็ขอขอบคุณ คะแนนเสียงทุกคะแนนเสียงของพี่น้องประชาชนในเขต หลักสี่แล้วก็จตุจักรนะครับที่สนับสนุน คุณสรันรัตน์แม้ว่าคะแนนอาจจะไม่ได้มากพอที่จะทำให้คุณสรันรัตน์ ได้ เข้าไปทำหน้าที่ ผู้แทนอย่างที่ตั้งใจแต่ว่าก็อย่างที่ทางท่านผู้สมัครแล้วก็ท่านศิระได้ พูดไปทั้งหมดแล้วนะครับผมก็คิดว่าก็สรุปความรู้สึกแล้วก็ แนวทางการทำงานส่วนตัวผมก็ยังเชื่อว่าเท่าที่ลงพื้นที่ กับผู้สมัครตลอด ช่วงที่ผ่านมาในช่วงรณรงค์หาเสียงเนี่ย ก็พบว่าพี่น้องประชาชน กับท่านผู้สมัครของเราเนี่ยก็มีความผูกพันนะครับกันหลายทางด้วยกันนะฮะทั้งในเรื่องการช่วยเหลือเวลาที่ได้รับความลำบากหรืออะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่หวังว่าท่านศิระกับคุณสรันรัตน์จะยังคงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปแม้ว่าจะไม่ได้ทำหน้าที่ผู้แทนแล้วก็ตามผมคิดว่าพี่น้องประชาชนก็ยังมีความผูกพันกับคุณสรันรัตน์อยู่นะครับ
ผลออกมาแบบนี้นี่ภาพกทมเครียดไหม
คือปกติคือเฉพาะ การเลือกตั้งครั้งนี้ก็ ต้องเสียใจกับทางท่านผู้สมัครนะครับ แต่ว่าโดย ประวัติทางการเลือกตั้งของกทมเนี่ยถ้าเรา ไปตรวจสอบดูเราก็จะพบว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งของคนกรุงเทพมหานครเนี่ย เหตุผลหลักคิด ในการเลือกแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะครับนั้นแม้แต่ระยะเวลาห่างกันไม่กี่เดือนเนี่ย การพลิก ไปเป็นการเลือกตั้งอีกขั้วหนึ่งก็เคยเห็นมาแล้วบ่อยๆด้วยในสนามกทมนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า แน่นอนว่า ผลจากการเลือกตั้งในสนามเขต9นี้ก็เราก็ต้องไปถอดบทเรียนแต่ว่าเราก็ยังเชื่อมั่นว่า เราก็คนกรุงเทพก็ยัง สนับสนุนพวกเรานะเพียงแต่ว่า ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็คงจะต้องมาดูว่า เหตุผลแล้วก็ความรู้สึกของประชาชนในแต่ละช่วงเป็นยังไงเราก็ยังมั่นใจอยู่นะครับ
คุณศิระคะก่อนหน้านี้ก่อนที่มีทีมใหม่ๆคุณศิระบอกว่าจะให้ไปตรวจสอบเรื่องของนักวิชาการผลโพลรวมถึงเรื่องของสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตอนนี้ผลออกเป็นอย่างนี้มันยังต้องตรวจสอบอยู่ไหมคะเพราะไม่เป็นไปตามโพลเลยอะค่ะ
คือตาโพไหม ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมสัมผัสกับประชาชนนะที่ลงพื้นที่แล้วก็ดูแล แล้วก็อยู่เคียงข้างประชาชนมาเนี่ย ก็ยังไม่เชื่อว่า ไปตามโพลนะตามวิชาการ เท่าที่น้องสื่อมวลชนลงพื้นที่สิครับว่าผมทำอะไรกับประชาชนในเขตเลือกตั้งบ้าง นะดูแลกันยังไงแล้วก็ ผูกพันกันยังไงนะ นะก็ โอเคเนาะ ก็มาทบทวนอย่างที่ท่านประธานบอกว่าต้องไปถอดบทเรียนนะโอเค
นี่ดีคะท่านประธานภาคคะอย่างนี้จะมีผลอะไรต่ออนาคตที่เราจะต้องส่งผู้สมัครผู้ว่ากทมด้วยไหมคะ
ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับผมคิดว่า ในการตัดสินใจของคนกรุงเทพมหานครในแต่ละสนามเนี่ย ไม่ใช้เหตุผลไม่เหมือนกัน นะครับเพราะนั้นก็ในประวัติศาสตร์เราก็เห็นโดยเฉพาะสนามผู้ว่ากทมเนี่ยเห็นอยู่บ่อยๆว่าบางครั้งเลือกตั้งห่างกับสนามใหญ่แค่ 4-5 เดือนเนี่ยแต่ผลไปคนละขั้วกันเลยอันนั้นผมคิดว่าก็ยังเชื่อว่าทางเราก็ ยังสามารถที่จะทำงานเพื่อพิสูจน์ความตั้งใจและก็ความสามารถในการทำงานให้พี่น้องประชาชนในกทมได้สนับสนุนเราต่อไปครับ
นะ เรามีความสุขทุกวันอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกคน
ก็ เฮ้ย ก็ ค่อนข้างแน่นอนนะครับสำหรับผลการเลือกตั้งว่าคุณสิระแล้วก็ภรรยานะครับคุณสราลักษณ์ก็ยอมรับความพ่ายแพ้แต่ว่าที่ไม่แน่นอนเลยก็ดูเหมือนจะเป็นอนาคตทางการเมืองของ คุณสิระแล้วก็คุณสราลักษณ์เจนจาคะสองสามีภรรยาหลังจากถือว่าประสบความล้มเหลวนะครับแพ้ศึกเลือกตั้งซ่อม เขตหลักสี่ในฐานะที่เป็น แชมป์เก่าเป็นผู้ชนะในอดีตนะครับคุณสิระ รอบนี้เนี่ยคะแนนอย่างไม่เป็นทางการถือว่าทิ้งห่างคู่แข่งค่อนข้างเยอะมาก จริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะครับหลังจากปิด หีบนับคะแนนลงไปเนี่ยประมาณ5 โมงนิดๆเนี่ยคุณสิระก็มาพร้อมกับคุณสราลักษณ์มาดามหลีเนี่ยนะฮะก็แถลงข่าวใช้เก้าอี้สถานที่ตรงนี้เลยนะครับแถลงประกาศชิงประกาศชัยชนะก่อนเลย ดูว่ามั่นใจว่าค่อนข้างที่จะชนะแล้วก็การันตีว่าจะมีคะแนนไม่ต่ำกว่า 35,000 คะแนนรอบที่แล้วเขายังได้ไม่ถึงเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้เขา หลังจากปิดหีบก็แถลงด้วยความมั่นใจมากแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เริ่มมีการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ คะแนนเริ่มปรากฏออกมาจากสื่อสารมวลชนรวมถึงสถานที่แห่งนี้เป็นวอลลุ่มของพรรคพลังประชารัฐด้วยเขาก็มีทีมงานที่จะเช็คคะแนนกันนะครับคะแนนเนี่ยถือว่าทิ้งห่างนะครับเพราะว่าก่อนที่จะมาแถลงกันเนี่ยผมดูคะแนนล่าสุดเนี่ยถือว่าอยู่อันดับที่4เลยนะครับตามหลังผู้นำอย่างพรรคเพื่อไทย นะครับคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองพอสมควร ตามหลังคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีจากพรรคกล้า ตามหลังแม้กระทั่งคุณเพชรกรุณพลจากพรรคก้าวไกล มาเป็นอันดับที่4แล้วก็มีคะแนนทิ้งห่าง ถือว่าตอนที่นับไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ทิ้งห่างกันเป็นหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้คุณสิระพร้อมกับภรรยาซึ่งภรรยาเขาเป็นผู้สมัครนะครับคุณสรลักษณ์ก็ ประกาศยอมรับ ความพ่ายแพ้นะครับนักข่าวก็พี่ๆนักข่าวก็รุมถามแล้วครับว่าประเด็นที่สื่อมวลชนการเมืองทุกคนวิเคราะห์ตรงกันก็คือว่าเป็นเพราะว่ายี่ห้อของพลเอกประยุทธ์ขายไม่ได้แล้วหรือเปล่าผลการเลือกตั้งจึงออกมาเป็นแบบนี้ คุณสิระก็ตอบว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะสรุปอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ คุณสิระก็ยืนยันว่าเขาทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วที่ผ่านมาในการลงพื้นที่หาเสียง ทุกอย่างก็เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนที่ ต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะครับเกิดจากอะไรทำไมถึงได้คะแนนน้อยขนาดนี้ คงจะต้องมีการวิเคราะห์กันต่อไปนี่คือคำตอบจากคุณสิระนะครับ ขณะที่คุณมาดามหลีก็พูดตรงกันนะครับก็บอกว่าขอบคุณประชาชนนะครับที่ลงคะแนนเสียงให้แล้วก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะแล้วก็บอกว่าฝากพี่น้องประชาชนเขตหลักสี่ให้กับผู้ชนะด้วยนะครับส่วนต่อจากนี้อนาคตทางการเมืองของทั้งคู่เนี่ย จากที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ดูยังไม่ค่อยมีความแน่นอนนะครับคุณสิระยอมรับว่าคุยกับพลเอกประวิตรแล้วนะครับมีการโทรศัพท์คุยกัน พลเอกประวิตรบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับแต่ว่า อันนี้ก็เป็นคำพูดที่ไม่ได้เป็นการยืนยันอนาคตทางการเมืองเพราะว่าคนนักข่าวถามต่อว่าต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะคุณสิระก็บอกว่า ก็ ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับอยู่ก็สบายดีแค่บอกอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นผู้แทนชีวิตก็ไม่ได้แย่ลงนะครับชีวิตสบายดีอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นตอนนี้ก็จะขอพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวจะขอไปสรุปว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้คะแนน ของ ภรรยาของเขานะครับซึ่งเป็นผู้สมัครในการเลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่เนี่ยถึงพ่ายแพ้ ค่อนข้างที่จะ ถือว่าพ่ายแพ้อย่างมโหฬารเลยนะครับ คะแนนที่ปรากฏก่อนที่จะมีการแถลงข่าวยอมรับความพ่ายแพ้เมื่อสักครู่นี้ ก็ตามที่หนึ่งอยู่เป็นหมื่นคะแนนนะฮะ ที่หนึ่งเนี่ยคือคุณสุรชาติเทียนทองแล้วก็ตามมาด้วย คุณเพชรกับคุณอรรถวิทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันถึงจะต่อมาด้วยพรรคพลังประชารัฐซึ่งคะแนนห่างจากคุณออฟสุรชาติเนี่ยหลักหมื่นคะแนนนะครับนี่คือบรรยากาศ ที่ วอลลุ่มของพรรค พลังประชารัฐมันจะเงียบเหงาแบบนี้แหละครับบรรยากาศของผู้แพ้นะครับบรรยากาศของ คนที่ อกหักพ่ายแพ้ต่อการเลือกตั้งโดยเฉพาะเป็นพรรคใหญ่เป็นแชมป์เก่าเป็นเจ้าของเสียงเดิมเนี่ย พอมีความผิดหวังเกิดขึ้นมันก็จะเงียบเป็นปกตินะฮะมันเงียบกว่าปกติขออภัยฮะมันจะเงียบกว่าปกติแล้วก็สถานที่เขาจัดไว้ก็สวยงามนะครับ ก็มีไว้สำหรับรองรับ ความสำเร็จแล้วฮะแต่ว่าพอผลออกมาไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ก็จะเงียบแบบนี้นะครับแล้วก็พอแถลงข่าวเสร็จก็เดินออกทันทีนะครับคุณสิระกับภรรยาอนาคตจากนี้ทางการเมืองแน่นอนครับผลการเลือกตั้งอย่างที่ผมเรียนไปถ้าใครติดตามกับ THE STANDARD มาก่อนหน้านี้ เราวิเคราะห์กันได้เห็นแล้วว่าผลการเลือกตั้งที่หลักสี่มันเป็นโพลประชาชนที่สะท้อนการเมืองภาพใหญ่ของประเทศไทยนะครับพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำในการตั้งรัฐบาล การพ่ายแพ้อย่างยับเยินครั้งนี้นะครับมัน ถูกตีความนัยยะทางการเมืองได้หลายอย่างโดยเฉพาะจะถูกตีความว่านี่คือความล้มเหลว ความไม่นิยมของประชาชนที่มีต่อพรรครัฐบาลนะครับแล้วก็ต่อจากนี้ไป มันจะส่งผลถึงการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับที่ก็เริ่มมีการเปิดตัวกันหลายพรรคแล้วนะครับ การเลือกตั้งผู้ว่ากทมจะทำให้พลังประชารัฐจะต้องทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่หรือเปล่าเพราะว่าคะแนนหลักสี่วันนี้แพ้พอสมควรรวมถึงการเลือกตั้งใหญ่ในอนาคตที่จะมาถึงนะครับไม่ว่าจะยุบสภาหรือว่าอยู่ครบวาระยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้น การพ่ายแพ้ ติดต่อกันของการเลือกตั้งซ่อม3พื้นที่แบบนี้โดยเฉพาะกรุงเทพเขตหลักสี่ที่ตัวเองเป็นแชมป์เก่า ย่อมสะเทือนต่อพรรคพลังประชารัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้เขาก็สะเทือนมามากแล้วนะครับจากความขัดแย้งภายในพรรคการเมืองก็จับตาต่อไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว พลังประชารัฐคนแพ้นะครับมันก็จะเงียบเหงาแบบนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรบรรยากาศก็เงียบๆแบบนี้เดี๋ยวผมและทีมงานจะ ไปเกาะติดกันที่เขตหลักสี่เป็นสถานที่รวมคะแนนนะครับก็จะเป็นคะแนน จริงๆภาษากฎหมายเขาเรียกคะแนนอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ว่าทุกเขตที่นับคะแนนเสร็จก็จะไปรวมที่หลักสี่ก็จะดูคะแนนแบบจริงๆเรียลไทม์ว่าตกลงแล้วผู้ชนะเขามีกี่เสียงคนที่ตามมาที่2ที่3ที่4เนี่ยมีใครบ้างคะแนนเท่าไหร่แล้วผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า แต่ละคะแนนแต่ละลำดับคนที่เข้าป้ายเข้าวินถ้าเป็นม้าเนี่ยคือเข้าวินเข้าเพจเนี่ยมันมีผลทางการเมืองแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวไปเจอที่หลักสี่ฮะที่พลังประชารัฐวอลลุ่มก็ลากันเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวติดตามกันใหม่ที่หลักสี่นะครับขอบคุณครับ